วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลลานนาสาม คณะแพทย์ พยาบาล โรงพยาบาลลานนา นำโดย นายแพทย์สรนัย อ่อนหวาน แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป โรงพยาบาลลานนา เป็นตัวแทนผู้บริหาร เข้ากราบนมัสการ พระครูสิริศีลสังวร ครูบาน้อยเตปัญโย เจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ที่เข้ารับการถวายวัคซีนโมเดอร์นา เป็นเข็มที่สองแล้ว ที่โรงพยาบาลลานนาสาม ซึ่งในการฉีดเข็มที่หนึ่งที่ผ่านมาปกติดี ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ และครั้งนี้ครูบาน้อยได้กล่าวให้ธรรมโอวาทแก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลานนา ถึงการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ว่าต้องมีสติไม่ประมาท ไม่ว่าจะทำอะไร การออกนอกบ้าน หรือพบปะผู้คนต้องใส่หน้ากากอนามัยเสมอ ห้ามลืม ซึ่งสตินี้เป็นสิ่งสำคัญในทุกๆเรื่อง